สวัสดีค่ะ พวกคุณเคยมีปัญหาเกี่ยวกับการดำเนินโครงการบ้างหรือเปล่าคะ แล้วมีวิธีการในการแก้ปัญหาอย่างไร หากเราต้องการให้โครงการประสบผลสำเร็จตามเป้าหมายที่ได้ตั้งไว้ คุณอาจจะต้องมีวิธีการในการแก้ปัญหาที่ดีนะคะ ค่ะ เรามาลองดูกันซิว่าโรงเรียนแห่งนี้นะคะ เขามีวิธีการในการบริหารงานอย่างไรให้โครงการประสบผลสำเร็จค่ะ ค่ะ ลองมาดูกันเลยค่ะ
ครับในส่วนของโรงเรียนของเรานะครับก็จะมีการนำเทคนิคการบริหารนะครับมาประยุกต์ใช้นะครับนั่นก็คือการบริหารมุ่งผลสัมฤทธิ์การสอนแบบโครงการด้วยการค้าชั้นเรียนนะครับเพื่อพัฒนาทักษะการคิดของนักเรียนโดยใช้เทคนิค MPP เข้ามาช่วยนะครับซึ่งเทคนิค MPP ของเรานั่นก็คือมาจากคำว่า Management นะครับนั่นก็คือการบริหารจัดการที่เราใช้การบริหารแบบมุ่งผลสัมฤทธิ์นะครับซึ่งจะถือว่า ผลสัมฤทธิ์ของการดำเนินการนั้นน่ะจะเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็จะเป็นผลที่เกิดขึ้นตามมาที่ องค์กรต้องการนะครับ ส่วน P ตัว2นั้นมาจากคำว่า Project นะครับ Project ในที่นี้ก็คือโครงการที่โรงเรียนน่ะจะต้องปฏิบัติต่อเนื่องในทุกๆปี แล้วก็เป็นโครงการที่จะต้องส่งเสริมนักเรียนให้มีความรู้ความสามารถตามที่โรงเรียนจะต้องการนะครับ และสุดท้ายนะครับ P ตัวสุดท้ายนั่นก็คือ participating นะครับนั่นก็คือการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนนะครับ แน่นอนว่าสถานศึกษาเนี่ยจำเป็นจะต้องมี ได้รับการมีส่วนร่วมและความช่วยเหลือจากทุกๆภาคส่วนนะครับ การจัดการศึกษาถึงจะเป็นการจัดการศึกษาที่ดีได้นะครับ จากนั้นเราก็เอาทั้ง 3 สิ่งเนี่ยมาผสมกันนะครับ เพื่อที่จะ ดำเนินโครงการที่เราจัดในโรงเรียนเนี่ยให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งเราคาดหวังว่าผลสัมฤทธิ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันจะเป็นไปตามเป้าหมายที่โรงเรียนต้องการครับ ครับในส่วนของการดำเนินงานการบริหารจัดการของเรานะครับ เราก็จะเริ่มตั้งแต่ การวิเคราะห์วิสัยทัศน์พันธกิจเป้าประสงค์ แล้วก็ กลยุทธ์ของสถานศึกษาของเรานะครับ ว่ามีความคาดหวังอย่างไร จากนั้นเราก็จะดำเนินการสร้างโครงการขึ้นมา เพื่อที่จะตอบสนองกับกลยุทธ์ที่เราต้องการนะครับ เราก็จะเอาโครงการมาวิเคราะห์ว่าเราควรจะทำอะไรให้เกิดขึ้นกับเด็กนักเรียนมั่ง แล้วเรามีเป้าหมายยังไง ที่จะให้เด็กนักเรียนเป็นแบบนั้นนะครับ จากนั้นเราก็จะมาสร้าง ปัจจัยแห่งความสำเร็จนะครับ ซึ่งปัจจัยความสำเร็จในที่นี้ของเรานะครับ เราก็จะเลือกวงจรคุณภาพมากำหนดเป็นกรอบในการดำเนินงานในการบริหารนะครับ จากนั้นเราก็จะร่วมกันประชุมนะครับ เพื่อที่จะได้ แนวคิดหลาย ๆ แนวคิดนะครับ จากผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณครูผู้บริหาร แล้วก็ คณะกรรมการสถานศึกษานะครับ มาร่วมกันกำหนดดัชนีชี้วัดนะครับ KPI นั่นเองนะครับ ซึ่ง KPI เนี่ยก็จะเป็นตัวกำกับติดตาม ว่าโครงการและการดำเนินงานของเราเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ จากนั้นเราก็จะมาช่วยกัน กำหนด ระดับคุณภาพที่เราต้องการว่าในแต่ละตัวชี้วัดเนี่ยเราจะต้องการระดับคุณภาพมากน้อยแค่ไหน และก็นำ โครงการและสิ่งต่างๆ ที่เราได้ดำเนินการเนี่ยนำไปใช้กับนักเรียนของเรา จากนั้นก็มีการประเมินผลแล้วก็วัดผลแล้วก็ติดตามผล การดำเนินงานที่เกิดขึ้นนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ได้กล่าวมาก็คือขั้นตอนในการดำเนินการของเรานะครับ
การดำเนินงานของเราเป็นไปตามตัวชี้วัด และในการดำเนินงานอยู่ในระดับที่ดี ทุกตัวชี้วัด ส่งผลทำให้นักเรียนของเรารู้จักแสวงหาข้อมูล สร้างองค์ความรู้ และสรุปความรู้ได้ด้วยตัวเอง มีทักษะในการแก้ไขปัญหา มีทักษะกระบวนการในการทำงาน มีทักษะการเคลื่อนไหวร่างกาย และได้ฝึกกระบวนการกลุ่มสัมพันธ์ ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ช่วยฝึกลักษณะนิสัยที่ดีในการทำงาน เช่น การจดบันทึกข้อมูล และการเก็บรวบรวมข้อมูลอย่างเป็นระบบ
หลังจากการที่เรานำเทคนิคการบริหารการจัดการมาใช้ ก็ทำให้เห็นผลดีขึ้นชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องการติดตามการดำเนินงานต่างๆ ทำให้คณะครูได้ข้อมูลย้อนกลับ เพื่อให้ครูนำมาปรับปรุงและดำเนินกิจกรรมในครั้งต่อไป ซึ่งผมคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานต่างๆ ของโรงเรียนเป็นอย่างดี
ค่ะจากโครงการค้าชั้นเรียนนะคะ คุณครูและนักเรียนค่ะ ได้กำหนดนะคะ แนวทางการแก้ไขปัญหาของนักเรียนนะคะ ซึ่งได้หัวข้อนักเรียนเนี่ยคิดเลขไม่คล่องค่ะ ก็เลยได้ออกแบบกิจกรรมนะคะ ก็คือนำสูตรคูณของเด็กญี่ปุ่นค่ะ มาประยุกต์ใช้นะคะ ก็วางแผนกิจกรรมค่ะ ให้นักเรียนเนี่ยดูความสัมพันธ์ของตัวเลขค่ะ จากนั้นนะคะดำเนินการทำตารางค่ะ แล้วก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็คือให้นักเรียนทำตามการวางแผนไว้ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็ สรุปค่ะ แล้วให้นักเรียนออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ ผลที่นักเรียนได้รับนะคะ เด็กๆเนี่ย คิดเลขไวขึ้นค่ะ แม่นยำมากขึ้นนะคะ แล้วก็เด็กๆภูมิใจในชิ้นงานของตัวเองนะคะ ให้ความใส่ใจในการคิดเลขมากขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับจุดเด่นของการดำเนินการของเรานะคะก็คือ มีการบริหารจัดการที่ดีภายในโรงเรียนค่ะ ส่งผลต่อผู้อำนวยการนักเรียนแล้วก็ครูค่ะ ซึ่งมีผลงานเชิงประจักษ์ทั้งหมด 4 ผลงานนะคะ ก็คือ 1 โรงเรียนของเราเนี่ยเป็นต้นแบบในการประกันคุณภาพภายในที่เข้มแข็งและยั่งยืน 2 โรงเรียนของเรามีผลการทดสอบระดับชาติ สูงกว่าระดับประเทศใน 2 รายวิชาค่ะ 3 ท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนเราเนี่ยได้รับรางวัลทรงคุณค่าหรือว่า OBEC Award ในด้านนวัตกรรม และสื่อการเรียนการสอนและสุดท้ายนะคะ ผลงานของนักเรียนของเราก็คือ มีผลงานในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมในระดับเขตพื้นที่ค่ะ
ถือได้ว่านี่คือรูปแบบการบริหารจัดการโรงเรียนที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการสร้างตัวชี้วัด ในการกำกับติดตามเพื่อให้โครงการที่โรงเรียนจัดทำมีความสำเร็จตามที่โรงเรียนได้ตั้งเป้าหมายไว้ เทคนิค MPP จึงเป็นเทคนิคที่ช่วยให้โรงเรียนบริหารโครงการให้เกิดผลสัมฤทธิ์ได้ตาม KPI ที่กำหนดขึ้นนั่นเองค่ะ เป็นไงบ้างคะ และทั้งหมดที่เราได้เห็นนะคะ เป็นความตั้งใจของคณะครูและผู้บริหาร ที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมในการบริหารจัดการโรงเรียน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียน ตามความขวัญของโรงเรียนที่ว่า
คุณภาพเด็กดีเป็นศักดิ์ศรีของชาวเกาะแก้ว เย้